สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แนนจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ 3P นะคะ เป็นกระบวนการในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่า 3P นั้นนะคะ มีอะไรบ้างและความหมายของแต่ละ P คืออะไรค่ะ P แรกนะคะ Purpose นะคะ Purpose เนี่ยคือเป้าหมายที่เราต้องไปให้ถึงนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของเป้าหมายว่าจะบรรลุจุดมุ่งหมายหรือว่าสิ่งที่ต้องการนะคะ ที่เราต้องการที่จะบรรลุไปให้ถึงนะคะ ว่าเราทำเพื่ออะไร ตัวนี้คือจะเป็นในเรื่องของการลงมือทำการทบทวนความรู้ การปรับปรุงพัฒนา เป้าหมายของการพัฒนางานคุณภาพ คือการทำงานประจำในหน้าที่ให้ดี ให้งานมีคุณภาพมีความปลอดภัยและผู้รับบริการมีความพึงพอใจค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น P ที่ 2 process นะคะ คือวิธีการกระบวนการหรือว่าเส้นทางที่จับต้องได้ ก็คือจะเป็นตัวที่ว่าทำอย่างไรเพื่อที่จะให้ไปสู่จุดมุ่งหมายนะคะ ว่าเราใช้กระบวนการอะไรในการทำงานนะคะ เป็นกิจกรรมหรือว่าการปฏิบัติที่นำไปสู่เป้าหมาย กระบวนการที่ส่งผลให้การพัฒนาคุณภาพยั่งยืนมีคุณภาพและเชื่อมโยง คือการทำงานเป็นทีมยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง มีการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง แล้วมีการสื่อสารระหว่างกัน เพื่อเกิดความต่อเนื่องของข้อมูล และข้อมูลเป็นปัจจุบัน P ที่ 3 นะคะ performance นะคะ คือส่วนสำคัญที่ทำให้เราได้รู้ว่าเราบรรลุเป้าหมายหรือไม่ ผลการดำเนินงานคือการรับรู้การเรียนรู้ว่าเราทำได้ดีหรือไม่ต้องปรับปรุงอย่างไร การรับรู้เรียนรู้ผลที่เกิดขึ้นได้จากการติดตามตัวชี้วัด การประเมินตนเอง การทำวิจัย การเยี่ยมสำรวจ การติดตามคุณภาพภายในค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบการให้ข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องของอะไรนั้น ขอให้ทุกท่านติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย